สวัสดีครับ หนุ่มเกษตร ภูไทอีสานก็มาพบพ้อพี่พ้อน้องกับคลิปนี้นะครับมื้อนี้เป็นการ สวนแตงกับสวนถั่วฝักยาวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วครับมาอัปเดตเหตุการณ์ ล่าสุดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเก็บผลผลิตขายเรื่อยๆนะครับลูกค้าก็สั่งกันเรื่อยๆนะครับ นี่บรรยากาศ อันนี้คือ เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลา 35 ถึง 45 วันนะครับเต็มที่ก็อยู่ประมาณ 40 วันก็กำลังงามเลยนะครับนี่แตงว้าโถพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง บักแตงขาวนะครับเป็นที่นิยมมากเลยครับลูกค้าสนใจมากนะครับ ลูกค้ามักหลายครับแตงขาว เพิ่นบอกว่ากรอบฉ่ำทำได้หลากหลายเมนูอาหารมากนะครับ บักถั่วก็กินกับขนมจีนหรือน้ำยาข้าวปุ้นบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง โอ้กิน บาดใดก็ แซ่บหลายนะครับกรอบ นะครับกินเปลืองดีขนาดครับบักถั่ว พันธุ์นี้นะครับเหมาะกับการกินกับขนมจีนน้ำยามากครับเพิ่นก็ นี่แหละครับก็ปลูกข้างทุ่งไร่ทุ่งนาเลาะคันคูนี่แหละครับประมาณเนื้อที่งานเศษๆนะครับ
นี่คือขั้นตอนเตรียมดินนะครับ สิลงบักแตง พี่น้อง เสียหญ้าเตรียมดินตากดินไว้เด้อครับ นี่คือปลูกแล้วแต่ว่าให้มัน เกิดขึ้นมา ได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์จะสิใส่หลักเด้อครับพี่น้องนี่
บางท่านก็อาจจะสะดวก
3 แปลงครับ
ใส่ตาข่ายสำเร็จรูปซื้อมาจากตลาดใส่ติดตั้งได้เลยครับงามคือกันครับ
พี่น้อง นี่คือผลผลิตเด้อครับพี่น้อง ปลูกบักแตง อายุได้ประมาณ 40 วันถึง 45 วันนะครับพี่น้องอันนี้ ครับ อายุเต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับ ครับนี่คือผลผลิตเก็บขายเรื่อยๆได้พี่น้องอันนี้ โอ้เบิ่งแตงหน่วยบักงามบักคักเลยครับพี่น้อง เก็บง่ายๆเลยครับ เนี่ย เอากับลาบกับก้อย กับป่นแซ่บหลายเลยพี่น้อง นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยครับโอ้เบิ่ง กินสดๆกรอบ ครับนี่ครับ ลูกค้าสั่งเรื่อยๆนะครับ ปลูกพื้นที่ งานเสร็จๆนะครับ แต่ว่าเป็นรายได้ เสริมบางคนก็เป็นรายได้หลักก็ได้ครับพี่น้อง
ทุกเช้านะครับก็จะแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะครับน้องธิชากับน้องฟางก็จะไม่เป็นกำลังใจให้คุณยายคุณตานะครับ
ผลผลิต บักแตงนะครับ ที่ลงมือพากันปลูก ไว้จำหน่ายไว้แบ่งปันพี่ปันน้องนะครับ นี่ครับงามๆครับพี่น้อง เอาหมดเลยครับ พอได้อยู่ได้กินพอได้แบ่งกันขายครับ
สำหรับพันธุ์สีเขียวนี่ครับบางคนก็ชื่นชอบนะครับบางคนก็ ชอบบ้างนะครับ แต่ว่าผลก็จะสวยนะครับผลตรงสวยนะครับบางท่านก็นิยมทานนะครับ นี่ก็ฟอร์มต้นของเขานะครับ เขาจะก็เลื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ติดดอกติดผลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำบ่ท่วมก็จะเป็นการดีเลยทีเดียวนะครับปลูกหน้าฝนก็จะดีอย่างนะครับได้อย่างเสียอย่างนะครับสำหรับพื้นที่นี่จะบ่มีการฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงเลยเด้ครับสำหรับเฉพาะพื้นที่ของ ตากับยายน้องธิชาเลยว่าก็จะบ่ได้ฉีดยาฉีดแค่ฟาสโกนะครับฮอร์โมนเร่ง สำหรับ มื้อนี้คลิปนี้ก็จะหนุ่มเกษตรภูไทอีสานก็ขอลำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ